นี่คือเทคนิคการผูกเชือกจากบรรพบุรุษในสมัยโบราณ หนึ่ง ปมฉุกเฉินสารพัดประโยชน์ ใช้หนีภัยใช้ในการก่อสร้างใช้ลากหรือยกของหนักได้ สอง ปมดึงของ ผูกเชือกเป็นวงกับเหรียญเงินหย่อนลงให้เกี่ยวกันแล้วยกขึ้นเหมาะสำหรับยกของขึ้นที่สูง สาม ปมหลบหนีโบราณ หญิงสาวใช้ปมนี้คลายเชือกที่จรมัดไว้แล้วหนีรอดไปได้ไว้ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ สี่ ปมสำหรับสัตว์เลี้ยง บ่วงคล้องคอปรับแน่นให้พอดีพันซ้ำให้ไม่หลุดง่ายและไม่รัดจนเกินไป ห้า ปมเหมือนกุญแจมือ ทำวงเชือกสองด้านซ้อนกันสอดเชือกคล้องข้อมือยิ่งดึงยิ่งแน่น หก ปมยกขวด มัดขวดด้วยปมนี้สามารถหิ้วขวดไปไหนมาไหนได้สะดวก เจ็ด ปมเชื่อมสายพลาสติกแข็งลื่น ทำปมธรรมดาสองอันซ้อนกันสอดปลายเชือกดึงให้แน่นแข็งแรงมาก